สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวสวนทุเรียนต้นคู่ เทคโนโลยีสมัยใหม่ของชาวสวนนะครับ 400 ต้น พร้อมสวนกล้วยไข่กำแพงเพชรพันกอ พิกัดอยู่ที่ บ้านแก่งน้อยหมู่ที่ 10 นะครับ ไปทางหลวงชนบทจบ 4013 ระยะทาง 2.8 กิโลเมตรนะครับ
ถึงแปลงแล้วนะครับ แปลงนี้อ๋อที่ติดชายเขาเลย
แปลงนี้ 17 ไร่ด้านหน้าจะเป็น ด้านที่แคบติดถนนสาธารณะ ลึกเข้าไปด้านในติดเชิงเขานนมีบ้านอยู่หนึ่งหลังไกลๆนะครับ ก็จะมีพื้นที่ทั้งหมด 17 ไร่ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 650,000 นะครับ
แล้วแนวกระถางที่เจ้าของไม่ได้
เป็นลำราง ลำราง ที่เรือข้ามต่อบล็อกมาเนี่ยเป็นลำราง
นี่ครับ
ไปลงคลองใหญ่ น้ำไหลตลอด
ทุเรียน ด้านนี้จะเป็นถนนนะครับมี เสาไฟฟ้าเข้าไป มาครับตามผมมาครับผมจะพาดูแปลงสวนทุเรียนปลูกใหม่ ในพื้นที่ 17 ไร่ แปลงนี้ มีบ้านหนึ่งหลัง ขุดบ่อน้ำไว้ตรงกลางแปลงเลยนะครับแล้วก็ทุเรียนเพิ่ง ปลูกครับ อันนี้คือบ่อน้ำ นะฮะ ด้านหลังของ บ้านก็จะติด ลำคลองวังตะโนดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ด้านขวามือจะเป็นสวนยางนะครับ ใกล้ถึงบ้านแล้ว นี่คือแปลงทุเรียนยาวมาเลยครับ พื้นที่ 17 ไร่นะครับ ด้านหน้าจะแคบแล้วมากว้างอยู่ด้านท้ายที่นะฮะ
มันจะเป็นแบบ ตรงนี้จะเป็นห้องห้องหนึ่ง
ครับ
แล้วทางนี้จะเป็นห้องโถง นี่บ้านมันไม่ได้อยู่มานานแล้วไง
อ๋อ แต่ก็ สามารถที่จะเข้ามาอยู่ได้นะฮะบ้าน
30 กว่าปีแล้วมัน
ปลูกไว้30 กว่าปี อ๋อเป็นห้อง อันนี้เป็น
ปลวกมันไม่ค่อยได้อยู่แล้วปลวกมันขึ้นไง
ห้องโถงนะครับแล้วขวามือจะเป็น
ห้องนอน
ห้องนอนหนึ่งห้องนะฮะโทษนะครับ
ก็เลยรื้อๆกองไว้เก็บลูก
เนี่ย นี่ครับ
ไม่มีเวลาทำด้วย
บ้านในสวน อยู่เองก็ได้หรือจ้างคนงานมาอยู่เฝ้าสวนก็ได้นะครับ นี่คือบ้านในสวน ตรงใกล้ๆบ้านนี้ต้นทุเรียนโตแล้วครับ เห็นไหมฮะ กล้วยไข่ให้ร่มเงา พร้อมกับ ถ้าโตแล้วก็สามารถที่จะ ตัดเครือกล้วยไข่เนี่ย ไปจำหน่ายไปขายส่ง ไปต่างประเทศได้นะครับประเทศจีนก็รับซื้อกล้วยไข่ จากจังหวัดจันทบุรีเหมือนกันนะครับ ไปที่ทุเรียนโตแล้วครับ มีระบบรดน้ำสปริงเกอร์พร้อมนะครับ เนี่ย ซ้ายมือและตรงหน้าจะเป็น ป่าไผ่ซึ่งจะอยู่ ชาย ลำคลอง คลองแก่งน้อย ที่ชาวบ้านเรียกนะครับ คลองที่เห็นอยู่ขวามือเนี่ย ชื่อคลองแก่งน้อย แต่ภาษาทางการก็เรียกว่าคลองวังตะโนด ซึ่งคลองนี้ จะเป็นลุ่มน้ำวังตะโนด น้ำไม่แห้ง นะครับ จะมีน้ำตลอดทั้งปี ซึ่งน้ำจากลุ่มน้ำคลองวังตะโนดเนี่ย ยังมีการผันน้ำไปช่วย ในพื้นที่โครงการ Eastern Seaboard ที่จังหวัดระยองด้วยนะครับ ขวามือ จะเห็น ลำคลอง น้ำมีตลอดปีนะครับ เราเดินจากท้ายที่ ซึ่งด้านขวาจะเป็นคลองวังตะโนด ด้านซ้ายมือจะเป็นที่ในแปลงที่จะขายทั้งหมด17ไร่ ไร่ละ 650,000 บาท นะครับ ที่เข้ามาลึกหน่อยแต่ก็เป็นที่ที่สวยนะครับ ติดกับแม่น้ำ เพราะฉะนั้น สวนทุเรียนต้องการน้ำ แหล่งน้ำจากคลองวังตะโนดกับแหล่งน้ำจากบ่อที่ขุดไว้ กลางแปลงมีเพียงพอสำหรับ ใช้ ในสวนทุเรียนแปลงนี้นะครับ อันนี้เขตรอยต่ออีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นแปลงพี่น้องกันนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไร ส่วนแปลงที่ประกาศขายเนี่ย ปลูก ทุเรียนเต็มแปลง พร้อมกับบ้านหนึ่งหลัง น้ำไฟพร้อมนะครับ สังเกตว่าแต่ละกอเนี่ย ของทุเรียนที่ปลูกไว้จะเป็นต้นคู่นะครับเป็นต้นคู่ ก็เป็น แนวคิดของชาวสวนสมัยใหม่ที่ปลูกทุเรียนต้นคู่นะ
สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ 097 253 0444 หรือที่ 085 838 7717 ขอบคุณครับที่ติดตาม